สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเขียนเล่าเรื่องจากภาพ การเขียนเล่าเรื่องจากภาพ เป็นการใช้ประสบการณ์ร่วมกับจินตนาการของแต่ละคน โดยดูรายละเอียดต่างๆจากภาพเป็นพื้นฐานในการจินตนาการ เขียนเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้อ่าน การเขียนเรื่องจากภาพต้องเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆจากภาพให้มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน หลักการเขียน 1. ดูภาพ พิจารณาภาพ รายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนว่าในรูปภาพมีอะไรบ้าง เช่น คน พ่อ แม่ ลูก ต้นไม้ ดอกไม้ สุนัข และบัวรดน้ำต้นไม้ 2. จินตนาการผูกเรื่องราวย้อนไปในอดีต ไปในอนาคต หรือเชื่อมโยงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในปัจจุบัน โดยการนำรายละเอียดจากภาพเป็นพื้นฐานในการจินตนาการ เพื่อเขียนเป็นเรื่องราวให้น่าสนใจ และสนุกสนานเพลิดเพลิน 3. ลำดับเรื่องราวให้ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบ 4. ตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจ และให้สอดคล้องกับเรื่องราว 5. เขียนลายมือให้อ่านง่าย จบประโยคเว้นวรรคให้ชัดเจน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เรื่องครอบครัวสุขสันต์ ในเช้าวันเสาร์ ครอบครัวของฉันมีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน คือปลูกต้นไม้ที่สวนหน้าบ้าน ทุกคนต่างช่วยกัน ส่วนฉันมีหน้าที่รดน้ำต้นไม้ และจูดี้จะคอยให้กำลังใจพวกเราอยู่ข้างๆ ในวันหยุดครอบครัวของเราจะชอบหากิจกรรมทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นปลูกต้นไม้ และยังมีผักสวนครัวที่เราปลูกไว้หลังบ้านด้วย กิจกรรมที่เราทำร่วมกันทำให้ฉันมีเวลาอยู่กับคนที่ฉันรักมากขึ้น เพราะถ้าไม่ใช่วันหยุดต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำ ฉันจึงชอบวันหยุดมาก เพราะทำให้เรามีเวลาได้อยู่กับครอบครัว เรามาลองทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนแต่งเรื่องราวจากภาพที่คุณครูกำหนดให้ ลองเขียนนะคะ แล้วก็แต่งบรรยายเรื่องราวมา ไม่ยากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ